คล็อปป์เชื่อ นูนเญซจะเค้นฟอร์มเก่งให้หงส์แดงเร็วๆนี้ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทีมอันดับ 9 ของตารางพรีเมียร์ลีกกล่าวถึงดาร์วิน นูนเญซกองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าเขาจะทำผลงานให้ดีขึ้นและต้องขอเวลาปรับตัว ทั้งนี้นูนเญซออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเมื่อคืนที่ผ่านมาในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 3 ที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะกลาสโกว์เรนเจอร์ 2-0 โดยนักเตะวัย 23 ปีรายนี้พยายามยิงประตูถึง 3 ครั้งแต่ถูกอัลลันแม็กเกรเกอร์ผู้รักษาประตูของเรนเจอร์เซฟไว้ได้ทุกครั้ง จากรายงานข่าวคล็อปป์กล่าวถึงนูนเญซและลูกทีมของเขาว่า เราเห็นวิธีการเล่นของเด็กๆการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าด้วยกันนั้นดีมากคุณจะเห็นว่านูนเญซเป็นกองหน้าที่ดีแม้ต้องอยู่กับสถานการณ์ที่ยากลำบากสิ่งที่เกิดขึ้นมันดีทุกอย่าง สำหรับนูนเญซย้ายมาจากทีมเบนฟิก้าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 85 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,626 ล้านบาทและทำผลงานในเกมลีกยิงได้ 1 ประตูเท่านั้น